ก็วิธีการเล่นนะครับ กีฬาไทยแล้วก็กีฬาสากลนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับครูจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ เป็นกิจกรรมที่หนึ่งนะให้นักเรียนฝึกปฏิกิริยาตอบสนองนะครับนักเรียนยืนขึ้นครับ นะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เดี๋ยวเมื่อ ครูบอกว่าจับหัวนะครับ ให้นักเรียนจับที่หัวนะครับ จับไหล่ให้นักเรียนจับที่ไหล่นะครับ แล้วก็ถ้าจับเอวให้นักเรียนจับเอวแล้วก็หมุนไปด้วยหนึ่งรอบนะครับโอเค นักเรียนเข้าใจไหมครับ
ครับ
โอเค เริ่มเลยนะครับ หัว ไหล่ เอวหมุนครับโอเคเยี่ยม อีกรอบหนึ่งหัว ไหล่เอวเอ้าหมุนครับโอเคเยี่ยมครับเยี่ยมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหัว ไหล่เอวเอาหมุนครับโอเคเยี่ยมมากครับนักเรียน กิจกรรมนี้เป็นไงบ้างแบบรู้สึกอยากเรียนไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนะครับต่อไปเดี๋ยวให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับเป็น2กลุ่ม กลุ่มละ2คน3คนก็ได้ โอเคแบ่งเลยครับ โอเคเยี่ยมมากครับ เดี๋ยวสอบถามนักเรียนนั่งลงได้ครับ สอบถามก่อนนะครับว่านักเรียนเนี่ย รู้จักคำว่าเทคนิคไหมครับ เทคนิค
เด็กช่างหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เทคนิคก็คือเป็นกลยุทธ์หรือว่ากลวิธีนะครับ โดยเฉพาะของกีฬานั้นๆนะครับ แล้วก็มีวิธีการเล่นวิธีการเล่นก็ตรงตัวเลยก็คือวิธีการเล่นของกีฬานั้นๆนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูมีสื่อนะครับเป็นสื่อ เทคนิคนะครับที่ครูยกมาเป็นกีฬาไทยเนี่ยเป็นมวยไทยนะครับ ก็สื่อก็จะเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นของกีฬามวยไทยนะครับ เดี๋ยวจะให้กลุ่มที่1นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มที่1ก็ได้นะครับ ได้ศึกษาสื่อตัวนี้นะครับ เวลา2นาทีนะครับกลุ่มนี้ นะครับได้เป็นที่ยกมาก็เป็นกีฬาฟุตบอลนะครับ กีฬาสากลเดี๋ยวให้ศึกษานะครับ2นาทีนะครับ โอเคเริ่มจับเวลาได้ครับ
ชักเขย่อวิ่งเลี้ยว วิ่งเลี้ยวง่ายเนาะ
ในสื่อก็จะเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะครับของกีฬา กีฬามวยไทยแล้วก็ฟุตบอลนะครับ
สองเรียน
นักเรียนศึกษานะครับ2นาทีแล้วก็เดี๋ยวครูจะให้ออกมานะครับนำเสนอ หน้าชั้นเรียนนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กัน เรายกตัวอย่างมาก็ได้ครับ3คนละอันคนละอันคนละเทคนิค
ครับ
มุ่งมั่นและมีสมาธิครับ
อ๋อเยี่ยมครับโอเค
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนครับผม
เยี่ยมครับ
มีน้ำใจนักกีฬาครับ
วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นของกีฬามวยไทย
มี5 ยกครับ
พักระหว่างยก2 นาทีครับ
โอเค
กรรมการต้องนับ8ก่อนถึงจะเริ่มการยกได้ครับ
เยี่ยมครับ ได้ฟังแล้วนะครับโอเคตบมือให้เพื่อนครับ โอเคเชิญกลุ่มที่หนึ่งมานั่งได้ครับกลุ่มที่สองครับ ออกมานำเสนอเกี่ยวกับกีฬาที่ตัวเองได้รับนะครับเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นยกตัวอย่างมาครับเทคนิค สัก
ครับ
คนละหนึ่งเทคนิคก็ได้ครับ
เทคนิคก็มีน้ำใจนักกีฬาครับ
โอเคกลุ่มที่หนึ่งฟังด้วยนะครับฟังด้วยนะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เทคนิคของกีฬาฟุตบอล
หมั่นฝึกซ้อมครับ
เยี่ยมครับโอเคแล้ววิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่น
วิธีการเล่นก็จะมี2ครึ่งครับครึ่งละ15 นาทีครับ
เยี่ยมครับ
ผู้เล่น11คนครับผู้รักษาประตู1คน ครับ
โอเคเยี่ยมครับโอเคกลุ่มที่หนึ่งได้ฟังแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ตบมือให้เพื่อนครับ โอเคนะครับใน ขั้นต่อไปนะครับเราจะมาสรุปความรู้ที่ได้รับกันวันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ตัวแทนนะครับ ของกลุ่มนะครับหนึ่งคนนะครับในกลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ในกลุ่มที่สองนะครับจะให้ออกมา นำเสนอนะครับเกี่ยวกับความรู้นะครับ สรุปความรู้ที่ได้รับตั้งแต่ต้นคาบนะครับจนถึงตอนนี้ นะครับโอเคเริ่มกลุ่มที่หนึ่งครับคนตัวแทนหนึ่งคน
รู้กฎกติกาครับก็เทคนิคครับ แล้วก็มีเทคนิคมี น้ำใจในกีฬา มีความปลอดภัยครับแล้วก็ หายใจให้ถูกต้องครับส่วนวิธีการเล่นของมวย ก็มี5 ยก กรรมการต้องนับ8ก่อนถึงจะชกได้ครับ
เยี่ยมครับโอเคตบมือให้เพื่อนครับ โอเคจะนั่งได้ครับกลุ่มที่สองครับตัวแทนหนึ่งคน
เฮ้ยไปเร็วดิไอ้พวกเด็กเรียน
มาสรุป
ครับก็ได้รู้ถึงเทคนิคและก็วิธีการของทั้งกีฬา มวยไทยแล้วก็กีฬาฟุตบอลครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ
เยี่ยมครับโอเคตบมือให้เพื่อนครับ โอเคนะครับในขั้นนี้นะครับก็ สรุปความรู้กันได้ว่าความรู้ที่ได้รับนะครับไม่ว่าจะเป็นครบ12หรือเปล่านะครับ ของกลุ่มนี้ครับกีฬาฟุตบอล อะไรหนึ่งทีมสีฟ้านะครับ12อันเอาลองนับดูครับว่าครบหรือเปล่า
ว่าอยู่
อ่ะครบไหมครับ
ถูกครับ
ครับ
ครบกันนะครับเดี๋ยวครูจะบอกกติกาวิธีการเล่นนะครับ ของแต่ละกลุ่มนะครับจะได้กิฟต์คนละ12อันนะครับ ซึ่งในกล่องนะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับมีทั้งเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นนะครับของ แต่ละกีฬานะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มนะครับ ออกมานะครับแล้วก็นำคลิปไปหนีบนะครับที่เส้นนะครับที่เราเห็นเลยนะครับเรานำไปหนีบให้ครบนะครับแล้วก็ให้ถูกต้องนะครับเป็น เทคนิคของกีฬานะครับตรงกับเทคนิคตรงนี้นะครับวิธีการเล่นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ทำให้ตรงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตรวจกัน นักเรียนเริ่มได้เลยครับให้เวลา3 นาทีในการเล่นนะครับสื่อตัวนี้ ดูว่านะครับอันไหนเป็นเทคนิคนะครับอันไหนเป็นวิธีการเล่นแล้วก็ติดให้ถูกนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจกันนะครับ อย่าเกินเขตกันนะครับเขตของแต่ละคนนะครับอยู่ตรงนี้นะ ระวังกันด้วยนะครับระวังกันด้วย
นี่ของเราครูบอกเมื่อกี้
ระวังครับระวัง
นี่ของเรา นี่สีน้ำเงินไปถึงนู้นแล้ว
เอาเวลาเดินไป1 นาทีแล้วครับเอาเร็วๆรีบทำครับรีบทำ ดูนะครับดูให้ถูกว่าอันไหนเป็นเทคนิคหรืออันไหนเป็นวิธีการเล่นนะครับ
เลยเทคนิค โฟกัสเทคนิคไม่ใช่ความเร็ว
เทคนิคก็เด็กช่างไว้
นี่ก็เทคนิคเหมือนกันนี่
หนีบให้อยู่นะครับหนีบให้อยู่นะครับถ้าหนีบไม่อยู่เสียคะแนนนะครับเสียคะแนนนะ
นี่ไง ยก3 นาที แล้วก็
ไม่
นี่ไงเราปล่อยแล้ว
ไม่ ไม่
นักเรียนรีบๆเลยครับรีบๆเลย
ไม่หายความรู้สึก
เสร็จแล้วเชิญนั่งครับเชิญกลับไปนั่งที่ครับถ้าเสร็จแล้วโอเค
ถูกครับเรื่องขี้โกง
กลุ่มที่1เร็วๆครับกลุ่มที่
มีน้ำใจนักกีฬา
เราลงที่อยู่เนี่ยครับ
1 มากลุ่มที่2เร็วๆครับ
นี่
โอเค นักเรียนก็ได้ทำสื่อการสอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ อย่างที่สังเกตก็ ดูแล้วเนี่ยต้องมาตัดสินกันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยว ครูจะมีนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตัวสื่อตัวนี้นะครับสื่อให้ความรู้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะสลับกันนะครับสลับกันตรวจเดี๋ยวกลุ่มนี้นะครับได้เป็นของฟุตบอลนะเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นของกีฬาฟุตบอลนะครับ กลุ่มนี้เป็นมวยไทยนะครับเดี๋ยว ให้นักเรียนนะครับตรวจสอบดูว่าเดี๋ยวให้กลุ่มที่1ก่อนครับไปตรวจสอบของกลุ่มที่2นะครับว่าตรงกับที่ ในสื่อความรู้หรือเปล่าครับเชิญเลยครับ
ถ้าถูกตั้งไว้ไหนครับ
ถ้าถูกก็เอาใส่กล่องไว้เหมือนเดิมครับถ้าผิดเอาวางข้างนอกเลยนะ
อุ้ยครูครับ
เอาให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนหน่อยครับให้เพื่อนหน่อยโอเคโอเค
ผมจะหวังอะไร
โอเคโอเค
ล้างดี
รีบตรวจครับรีบตรวจดูว่าอันไหนเป็นเทคนิคนะครับ อันไหนเป็นวิธีการเล่นนะถ้าถูกก็ใส่ในกล่องเหมือนเดิมนะครับถ้าผิดก็วางไว้ข้างนอกนะ
ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
ปิดแล้ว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 
ผิดอะไรวะเพื่อนเพื่อนแอบสลับหรือเปล่า อะไรอ่ะเอาวันนี้ไปตอบเทคนิคอะไรวะ
เดี๋ยวครูดูให้นะครับเดี๋ยวครูดูให้นะโอเค
อ๋อ
ว่า เทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นเนี่ย ประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้างครับอ่ะนักเรียนกลุ่มที่หนึ่งเชิญเลยครับ ตัวแทนหนึ่งคนครับตัวแทนหนึ่งคน ประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างครับ
ครับก็ของผมเป็น
ในชีวิตประจำวัน
กีฬามวยไทยครับก็ชีวิตประจำวันนะครับมาเอาไปเป็น ออกกำลังกายได้ครับแล้วก็นะครับมันมีทักษะเอาไว้ป้องกันตัวได้ครับ
เยี่ยมครับโอเคเดี๋ยวผมให้เพื่อนครับ โอเคกลุ่มที่สองครับเชิญเลยเชิญเลย
ครับ
ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้บ้างครับ
ครับก็ผมได้ฟุตบอลนะครับก็ ขยันฝึกซ้อมครับแล้วก็ แบบ ปุ๊บ พัฒนาตนเองครับ
โอเคครับโอเคตบมือให้เพื่อนครับ
ครับ
โอเคก็
คิดไม่ออก
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ความรู้ที่ให้ไปนะครับเป็นเทคนิคแล้วก็วิธีการเล่นของกีฬาไทยแล้วก็กีฬาสากลที่ยกมาก็เป็นมวยไทยแล้วก็ฟุตบอลก็นักเรียน มีคำถามสอบถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วนะครับก็ ถ้าอย่างนั้นก็ที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ให้ความร่วมมือทุกขั้นตอนนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวครูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แสดงความเคารพ
อ๋อ
ครับ